สวัสดีครับ วันนี้เราพา เพื่อนๆมาเที่ยววัด ภูพร้าวนะครับ หรือวัดคูหาสวรรค์นะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวพา ไปไปชมบรรยากาศตรงด้านบนนะครับ ที่หอระฆังครับ
ข้างบนเป็นไงบ้าง
อืม
ทางไหน
นี่ไง
เขาขึ้นตรงนู้นกัน
ฮะ
ขึ้นตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนได้
เราขึ้นเราขึ้นไปดูได้เหรอ
ตรงนู้นเขาก็ขึ้นได้จุดชมวิวของ
นี่นะครับ
เราขึ้นไปดูได้เหรอ เราขึ้นไปดูได้เหรอ
ขึ้นได้ ขึ้นไปข้างบน
นี่ครับ มาดูนะครับทุกคน
หอระฆัง มีความสูง
นี่คือ สองริมฝั่งโขงนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ
มาก่อน ตอนไหน
ตอนนี้แม่น้ำโขง เต็มตลิ่งเลยครับทุกคน
จะข้ามฝั่งไปไม่ได้หรอก
นี่ครับ
ว่า อันนี้เมื่อก่อนอันนี้แต่งตัว
มันไม่สูง มันไม่สูงขนาดนั้น
เออคือผมมองจากทางนี้มันสูงมาก
ครับ
มองทางนี้ไม่สูงนะ แต่ขึ้นไปมันก็สูง
ไปดูพระนะพระอยู่ข้างล่าง
พระ
เดี๋ยวเราไปดูถ้ำกันก่อนครับทุกคน
พระไปดูถ้ำเลย
มีถ้ำอยู่ด้านล่างนะครับ ไป
จริงๆเหมือนถ้ำ
เจมบอลเคยมาเที่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้
ใช่เหรอ